สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องมันน้อยก็สิมาแพ็คข้าวส่งลูกค้าอีกแล้วค่ะ ห่างหายกันไปโดนเนาะค่ะ แพ็คข้าวสารส่งลูกค้าค่ะ มื้อนี้สั่งอันคันรถไถน้อยเพิ่นก็มาแพ็คข้าวเด้อจ้ามื้อนี้ <laughs>
สารพัดสร้างอีหลี
เออเฮ็ดหลายทาง หลายทางก็ยังทุกข์อยู่ดอกพี่น้อง <laughs>
บอกคือ
ภาระหลายเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เลยมาแพ็คข้าวเจ้าส่งลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ข้าวเจ้าช่วงนี้ก็อันเป็นข้าวเจ้าเก่าขายดีเนาะ เพราะว่าคนมักกินข้าวเจ้าเก่า มันหุงแล้วมันบ่แฉะค่ะพี่น้อง พอได้ขายแต่ข้าวเจ้านี่แหละจ้า ข้าวเหนียวก็บ่เท่าใดเนาะ เพราะว่าคนนั่นเพิ่งเก็บเกี่ยวไปค่ะ มันก็เลยบ่ค่อยขายดีปานใด มันบ่ได้ถึงช่วงฤดูขายข้าว จากอืดๆจักหน่อย พู้นล่ะเมษาพู้นล่ะเนาะ แม่นบ่ช่าง ค่อยสิขายข้าวดี
คิดว่ามีหน้า
อ่า
มีหน้าเมษา
มีนาเมษาพู้นล่ะจ้ะ
พฤษภาเขาเขาสิแพง
เออ แม่นอยู่ข้าวปีนี้ได้ยินข่าวแว่วๆว่าสิแพงคักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะเฮ็ดผู้เดียว
<laughs> เฮ็ด
มักเฮ็ดผู้เดียวตัวอิหยังก็ได้
นั่งเฮ็ดผู้เดียว บ่ได้ใช้อ่าคนงานเนาะ
แม่น
เจ้าของกิจการลุยเองจัดการเองเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ ยามเรามารีวิวแพ็คข้าวสารก็มีคนเข้ามาเม้นสนใจหลายหลายเนาะ สนใจเครื่องแพ็คข้าว เราก็ให้แต่เบอร์โทรไว้ไปคุยกันเองล่ะจ้า อันนี้เราว่ามันแพ็คดีเราก็เลยมารีวิวแพ็คข้าว แต่ว่าเราบ่ได้ขายเดะ บางคนก็ว่าเราขาย <laughs> เราบ่ได้ขาย
ขายแต่เขา
เออ เราขายแต่ข้าวค่ะ เราอยากได้แบรนด์ของเราแล้วเราก็เอามาแพ็ค แพ็คเฮ็ด อ่า แบรนด์ตีกาของเราค่ะ พอเราเฮ็ด อ่า ลง YouTube เผยแพร่ไปก็มีคนมาคอมเมนต์คือดีแท้อยากได้เครื่องเอามาแต่ไสเนาะค่ะ เราก็ให้แต่เบอร์โทรช่างไว้ล่ะค่ะ กับบริษัทก็ไปคุยกันเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเครื่องเราก็ซื้อมาหลายปีแล้วเนาะช่าง
เนี่ย
อ่ายังใช้ดีดีแจ๋วๆอยู่จ้าบ่มีปัญหา
โอ้ดี เนี่ยดีดี
ค่ะดีเออ
จังสีเลย คุ้มค่า
อันนี้รู้สึกเครื่องโตใหญ่นี่ช่างเพิ่นจะซื้อมาจากกรุงเทพค่ะจากเซลล์
แม่น
จากเซลล์ค่ะ รับรับรับไปเอาเองเลยอยู่กรุงเทพแล่นลงไปเอาเองเลย อันเครื่องตัวนี้ก็ซื้อมาจากโคราชเด้อจ้าซื้อมาคนละทีเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อบางคนก็ว่าเราซื้อมาเป็นชุดก็มี ที่แรกเขาซื้อตัวนี้มาก่อนเนาะ
แม่น
อ่า มันเลยแพ็คช้าเพราะว่าเราต้องมาใส่คนกรอกไหมคะเราต้องมาใส่ใส่คนกรอกใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ค่ะพี่น้องบัดนี้มันช้าค่ะเวลาออเดอร์เราหลายมันช้าเราก็เลยมาอ่าได้ความคิดตัวนี้อะค่ะตัวนี้เพิ่นกำลังกรอกอยู่นี่ล่ะจ้ะนะมันก็จะเร็วน้ำหนักเขาก็มาตรฐานเขาจะเฮ็ดอ่าน้ำหนักให้หนึ่งโลหรือเขาจะตั้งเป็นห้าโลสิบโลก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะมันอยู่ที่เฮาว่าเฮาสิเอาน้ำหนักจักกิโลเนาะค่ะส่วนมากมันก็มีแต่หนึ่งกิโลล่ะเพราะว่ามันแบบได้รับความนิยมอันเสียงที่ดังเมื่อกี้นี่เป็นเสียงอันอันเอียงก็ปั๊มเด้อจ้านี่จ้าปั๊มเฮาก็ใส่ควบคู่กันแม่นบ่ค่ะช่าง
แม่น
ค่ะใส่ควบคู่กัน
ว่าใส่ลม
ค่ะปั๊มใส่ลมค่ะมันทำงานค่ะเมื่อกี้นี่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้าระบบค่ะช่องมันน้อยก็ขอจบพลิกอ่าจบคลิปค่ะการแพ็คข่าวสารเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะค่ะไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ